สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอเพื่อน คนละรุ่น <laughs> เล่นกีตาร์นะเพื่อนๆจะเล่นกีตาร์ยังยังยังไม่ให้ร้องเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลง เล่นกีตาร์ คุณน้องไม่ใช่คุณน้องเนาะคุณหลานเลยรุ่นลูกเลยแหละเออลูกเลยแหละมาว่าถามพูดภาษาพื้นเมืองได้ไหมบ่ได้ครับบ่ได้เพราะเปิ่นอู้ภาษาไทยมาตั้งแต่เป็นละอ่อนละอู้เมืองบ่จ้างได้ฟังหูฟังหูเรื่องนะเพื่อนๆอันนี้ คุณลูกก็มีเพลงนี่นี่นี่แค่ไตเติ้ลนะเพื่อนๆไตเติ้ลดนตรีเปิดหมวกเพื่อการศึกษาช่วยครอบครัวอาช่วงปิดเทอมนี่ เพลงห้าสิบเพลงนะเพื่อนๆบ่บ่ใจบ่ใจกระจอกนะครับห้าสิบเพลงในห้องห้องเราขี้แต่ขี้แต่เลยครับ เล่นกีตาร์นี่เจ็บมือนะนะเพื่อนผู้ชมแค่แค่สาวเพลงก็เจ็บมือแล้วครับต้องพักนะครับ อ่าอันนี้เปิดจะฮื้อตัวใดก็ได้นะเพื่อนๆนะอันนี้ฮื้อตัวใดก็ได้ ยินดีร่วม ถ่ายคลิปขอบคุณครับอ่ายินดีถ่ายคลิปผมถ่ายให้เลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่แถวๆ อ่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเอ่อจังหวัดน่านนะครับ พอดีช่วงนี้ปุเรนปิดนะครับพูดไทยบ้างพูดไทยบ้าง คุณน้องก็มีกีตาร์แล้วก็มีตู้ลำโพง เอ่อกีตาร์เนี่ยมันอันนี้มันเป็นแบบมีไฟฟ้าได้นะเพื่อนๆนี่ครับตัวนี้นะมันมันมันขยายได้นะแล้วก็ไปเข้าลำโพงตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเข้าลำโพงแต่ผมอยากให้ได้ได้ร้องเพลงนะแต่ว่ามันร้องไม่ได้เลยเพื่อนๆแต่ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ YouTube เขานะครับแล้วแล้วคุณน้องก็จะออกไม่ได้ไงไม่ได้ออกสื่อเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ถือไว้ก็เลยเป็น ก็ถือไว้ก็เป็นถือว่าดีนะอ่าดีอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้ ไม่ร้องเพลงจะให้ทิปเลยอ่ะคุณผู้ชม นะครับให้ทิปเลย จ่ายก่อนนะครับเนี่ยผมคุกเขานะเพื่อนๆดูดูดูครับเพื่อจะให้ความสูงของคนลูกกับผมมันเท่ากันนะ เอา ไม่ร้องเพลงแล้วจ่ายก่อนเลยเดี๋ยวไม่ใช่หรอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวร้องเพลง มันเดี๋ยวจะถามคุณน้องว่าร้องเพลงเพลงแต่งมีไหมถ้าถ้าถ้าเพลงแต่งนี้ ทางยูทูบคงจะอนุญาตเนาะเพลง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 แต่งเองมีไหม เอาเดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับผมจะให้คุณน้องแต่งเพลงร้องเองนะครับสักเพลงนะครับเอาไว้ ไว้ออก YouTube เพื่อนเพื่อน ถ้าถ้าถ้าเพลงในตลาดนี่ ออก YouTube ไม่ได้นะครับ มันเป็นกลายเป็นว่า ช่องไหนเขาก็ไม่ให้นะเพื่อนเพื่อน อ่าเพราะว่าเป็นเป็นลิขสิทธิ์เพลงเราเราไม่ได้จ่ายเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเขานะเขาก็ไม่ให้ออกนะครับเขาเขาก็จะ ระงับหยุดวิดีโอของเราเลยนะครับแต่เรา เดี๋ยวเราให้ ให้อะไรดี ให้ทิปก่อนร้องเพลง นี่เพื่อนๆ ไม่ได้ร้องเพลงแล้วห้าสิบบาท ร้องอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวร้องด้วยกันนะร้องด้วยกันร้องด้วยกันได้นะ วันนี้วันนี้วันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเสียใจมากนะผมผมถือนี่มันผมถือ ไอ้เซลฟี่โอ้ยไม่เข้าท่าเลยครับเมื่อยแขน อ่าคุณน้องไอ้ให้คุณน้องนี่เลยไม่ใช่กล่องไม่ใช่กล่องอ่าคุณน้องรับไปแล้วห้าสิบบาทอ่าวันนี้ วันนี้ปิดเทอมได้ห้าสิบบาทไปแล้วไม่ได้ร้องเพลงเดี๋ยวผมคงจะปิดคลิปเดี๋ยวผมคงจะปิดคลิปไว้แต่เอนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะไปคุยหลังไมค์แล้วก็ ไปอู้กระจากันนะพอบรรยากาศนะครับรอบข้างนี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆนี่มีวัดภูมินนะครับวัดภูมินนะครับวัดภูมินเดี๋ยวก็ เอาละคลิปนี้ลาลาคุณพี่เออลาคุณพี่ทั้งบ้านไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ